ดูหน้าคนดิบก็แบบ
เมื่อชาวออฟฟิศดริปกาแฟ
ที่กูกูทำถูกใช่ไหมที่ไหนตอนไหนวะเนี่ยแม่ง
เบอร์ดี้ปะล่ะ
โหพี่ครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวผมกินเบอร์ดี้ละ
ชีวิตคนเมือง
ไม่ได้
ชีวิตเร่งรีบเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงจะรีบไปไหน
แล้วนั่งทำอย่างนี้
แล้วไปใส่ไว้ในนี้เหรอ แล้วก็แบบเท
กูอยากได้กาแฟจนกูจะตายแล้วเนี่ยตอนนี้
ตั้งแต่เช้า โอ้ my god
เอ้ย อย่าทำแบบนี้
โหวิวดีจัง
ใส่น้ำลงไปยัง
กูใส่ลงไปแล้ว
อ๋อ ไปชดไปเนี่ยมึงชดปะเนี่ย
ไม่ได้ประชดกูใส่ลงไปแล้วจริง
slow life มากคนเมืองกระปุกแดง
ๆน้ำตาล
กะปิ ลงมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันเยอะ
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นอะพี่ใส่น้ำเยอะเหรอ
เออเนี่ยมันเยอะ
โอ้
ๆเยี่ยม
กาแฟหน่อย
อะไรอีกอะ
เนี่ยจางสัตว์
เออช้างสัตว์
กู
กาแฟก็น้อยน้ำก็เยอะ
ไม่กล้าถ่าย
โคตรมีอะไร balance
อ่ะแก้วแรกก่อนแก้วแรกแต่เดี๋ยวเราไปต่อกันแก้วที่สองทุกคน
เอา
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
นี่นี่
โอ้กินไม่ได้เม
มันจางเกิน
จางเออ
ชา น้ำชา
ชิมชิมชิม
ต้องชิมด้วยเหรอพี่
เครื่องบด
ไม่กินพร้อมข้าวต้มเหรอไอ้เนี่ยกาแฟ
อันนี้คืออะไรชิมเหรออ่า
สัตว์เม็ดเต็มเลยกากมันอะ
ต้องเอาอะไรจากนั้นมากองใส่ตัวนี้อาจจะเนี่ย
โอ้ย
ไปไงอ่ะ
ดิฟ ก็ต้องหยด ก็ต้องเอาน้ำร้อนใส่อยู่ดี
น้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนน้ำเปล่า
เนอะ
ทำไรเนี่ย
เฮลตี้ไหม
เดี๋ยวที่พี่เงี้ยคุณด้วยพี่
การันตีความแย่
เหมือนเล่นอะ
ก็เล่นไง
เป็นขายของ
เกลียดได้ปะ
มันไม่ช่วยหรอกเอาดิอะลองดิ
ได้ จำได้แขนไหมอ่ะ ให้มันลงเร็วขึ้นเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
มือ มือสั่น
สารนี้เหี้ยร้อน
ตกเป็นไก่เลย
เหี้ยร้อนไอ้ชาติ
เฮ้ยวัวจากขี้มูกเราเล่นอะไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วเหรอ หรือมันยังไม่เลิก มึงให้ความเป็นส่วนตัวน้องหน่อย DPA แล้วเนี่ย โดนฟ้องนะมึง มึงก็มาทำโชว์อะไรตรงนี้ว่า
หมายถึงกูเหรอ
ข้างใต้ถุนไม่ใช่หมา
พออะไรเฮียกาแฟหน่อยเดียวเอง
กาแฟพื้นบ้าน
คนละชึ่งคนละชึ่ง
นี่แหละพื้นปะ
เยส
กาแฟผสมใยไผ่ปลอดภัยแน่นอน
แล้วมีคนเคี้ยวเม็ดกาแฟปะ
นี่ไอ้พวกที่มัน
นี่
ฮะ
นี่
หลอกกู
จริง
ไอ้เฮียนี่อยากร่วมด้วย ไอ้ดำอ่ะ
อ๋อ
หาช่องหาช่องอยู่
คือติดเพลงสามเลย
มันติดสามด้วยวะ แค่นี้พวกกูก็เบื่อพออยู่แล้ว
ขยันสร้างเรื่องเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งจะล่อต่อ
อุ้ยอย่าบอกนะว่าจะต่อ
ใส่เลยใส่เลย กูไม่รอละ
ฮะ
กูไม่รอ กูเบอร์ดีละ
อยา
มึงห้ามกูทำไมเนี่ย ให้กูกินเถอะไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ
มันปรับได้อ่ะ ไม่รู้ปรับตรงไหน มันหมุนตรงนั้นแหละ
แข็งเหี้ย
ใช่ปะพี่มันฟรีกว่าเดิมมะเนี่ย มึงปรับผิดด้านเปล่า
ปรับเหี้ยอะไรกูยังหมุนไม่ได้เลยเมื่อกี้
ช้าเปลี่ยนมือไป เปลี่ยนมือ
มึงจะทำให้มันเร็วๆทำไมล่ะ
มันก็จะได้ไหลลงมาเร็วๆไง
มาเดียวดิ
แบ่งกันคนละครึ่ง พี่รู้ปะ
พอเปล่า
เยอะแยะ
เหี้ย
จิบจิบฮะ
เหี้ยอร่อยกว่า
ทำกันเอง
แดกแล้วไม่ตื่นอ่ะเอาง่าย
จิบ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 
เหี้ยเหี้ย